ดีลซื้อ Miss Universe Organization หรือ เอ็ม ยู โอ ด้วยเงิน แปดร้อย ล้านบาทนั่นเองครับ
ตอนนั้นจำได้เลยว่าข่าวนี้มันช็อกโลกจริง ๆ นะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแล้ว
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่คนไทยคนหนึ่งได้ไปครอบครองเวทีประกวดนางงามที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มันน่าทึ่งมาก
มันคือการเปลี่ยนเกมทางธุรกิจครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เป็นแค่คนกลางซื้อมาขายไป กลายมาเป็นเจ้าของแบรนด์ระดับโลกเอง
ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น
ใช่ครับ เป็นการยกระดับอาณาจักร JKN ขึ้นไปอีก แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการเดิมพันที่สูงมาก เพราะนี่คือการลงทุนก้อนใหญ่ ท่ามกลางการขยายธุรกิจอื่น ๆ ไปพร้อมกันด้วย
ใช่เลยค่ะ เพราะตอนนั้น JKN ไม่ได้มีแค่ธุรกิจคอนเทนต์แล้ว แต่ขยายไปทำเครื่องดื่มสุขภาพ อาหารเสริม
ครับ แล้วก็มีสถานีข่าว JKN สิบแปด อีก
การเอาเงินก้อนใหญ่มหาศาลไปลงกับ เอ็ม ยู โอ อีกตัวมันก็เลยเรเริ่มมีคำถามเรื่องภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมาทันที
มันคือการขยายธุรกิจที่รวดเร็วเกินไป จนกระแสเงินสดที่ธุรกิจหลักสร้างได้ อาจจะหมุนไม่ทัน สุดท้ายมันก็เหมือนฟองสบู่ที่พองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ รอวันที่จะแตก
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
แล้วมันก็แตกดังมากด้วย จุดเริ่มต้นของวิกฤตที่ชัดเจนที่สุดคือวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกหก JKN ประกาศผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้รุ่น JKN สองสามเก้า เอ มูลค่าประมาณ หกร้อยเก้า ล้านบาท
การผิดนัดชำระหนี้แค่ก้อนเดียวเนี่ยแหละครับ ที่มันไปจุดชนวนระเบิดลูกใหญ่ ที่เรียกว่า cross default
พอเกิดการผิดนัดชำระหนี้ก้อนเดียวมันลามไปทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกกันว่า cross default เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ ทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนั้น
มันเหมือนโดมิโนทางการเงินเลยครับ คือในสัญญากู้ยืมเงินหรือหุ้นกู้ส่วนใหญ่ มันจะมีเงื่อนไขนี้อยู่ คือถ้าคุณผิดนัดชำระหนี้ตัวใดตัวหนึ่ง มันจะถือว่าคุณผิดนัดชำระหนี้ตัวอื่นๆ ทั้งหมดที่มีอยู่ทันที
อ๋อ
แม้ว่าตัวอื่นๆ จะยังไม่ถึงกำหนดชำระก็ตาม มันทำให้เจ้าหนี้รายอื่นๆ สามารถทวงหนี้คืนได้พร้อมกันทั้งหมดในทันที
โอ้โห เข้าใจแล้วค่ะ คือล้มแค่ตัวเดียว ที่เหลือก็โดนเรียกเก็บเงินคืนพร้อมกันหมดเลย ซึ่งสำหรับ JKN ตอนนั้นมันคือเงินอีก สองพัน กว่าล้านบาท แบบนี้ก็ช็อกสิคะ
ถูกต้องครับ มันคือการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนและเจ้าหนี้จนหมดสิ้นในพริบตาเดียว และมันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการบริหารสภาพคล่องที่รุนแรงมาก
ไปต่อไม่ไหว
ครับ สุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหว วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก JKN ก็ต้องยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง
แล้วหลังจากนั้นมรสุมก็ถาโถมเข้ามาไม่หยุดเลย คราวนี้เป็นเรื่องคดีความ เริ่มจากถูกสำนักงานกลต สั่งปรับแล้วก็ห้ามเป็นผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนนานถึง ห้าสิบหก เดือน
ซึ่งสาเหตุก็มาจากกรณีที่ให้ข้อมูลที่อาจทำให้เข้าใจผิด เรื่องการขายหุ้น Miss Universe ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้มหาเศรษฐีชาวเม็กซิกัน
อืม
เรื่องนี้กระทบโดยตรงกับหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสเลยครับ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นที่หนักกว่าคือกลตไปกล่าวโทษต่อ ดี เอส ไอ ให้ดำเนินคดีอาญาเลย
ครับ
ในข้อหาตกแต่งงบการเงินปี หกหก เพื่อลวงนักลงทุน ซึ่งข้อหานี้ร้ายแรงมาก
ร้ายแรงมากครับ
ผลก็คือต้องลาออกจากทุกตำแหน่งใน เจ เค เอ็น
การถูกกล่าวโทษในคดีอาญา โดยเฉพาะเรื่องการตกแต่งบัญชี ถือเป็นจุดที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ เพราะมันทำลายความน่าเชื่อถือของตัวบุคคลและบริษัทจนแทบไม่เหลือ
พอมาถึงปี หกแปด สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะยิ่งวุ่นวายขึ้นไปอีกนะคะ มีดีลที่หลายคนฮือฮาคือการไปจับมือกับคู่แข่งอย่างคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลจาก เอ็ม จี ไอ ให้เข้ามาช่วยจัด Miss Universe Thailand
ครับ ทุกคนก็คิดว่านี่อาจจะเป็นทางรอด
แต่สุดท้ายดีลนั้นก็ล่มค่ะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน เอ็ม จี ไอ ก็ประกาศยกเลิกแผนที่จะเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มทุนของ เจ เค เอ็น
โดยให้เหตุผลสั้นๆ แต่เจ็บมากว่า ขาดความเชื่อมั่น
เจ็บจริงๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นแค่วันเดียวทุกอย่างก็พลิกไปอีกทางเลย
ใช่ครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งแต่งตั้งผู้บริหารชั่วคราว
ที่เป็นคนนอกเข้ามา
ครับ เป็นบริษัทกฎหมายจากภายนอกเข้ามาควบคุมกิจการแทนทีมบริหารเดิมทั้งหมด นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าศาลและกลุ่มเจ้าหนี้ไม่ไว้วางใจให้ทีมผู้บริหารชุดเดิม ดูแลกิจการต่อไปอีกแล้ว
คือเป็นการยึดอำนาจการบริหารโดยสมบูรณ์
ถูกต้องครับ ในระหว่างกระบวนการฟื้นฟู
แล้วเรื่องก็มาถึงจุดที่เข้มข้นขึ้นไปอีก วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คุณสนธิลิ้มทองกุลก็ออกมาเปิดโปงข่าวลือ ว่าคุณแอนอาจจะหอบเงินกว่า หกพัน ล้านบาทหนีออกนอกประเทศไปเม็กซิโกแล้ว
ครับ
ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับที่เจ้าตัวเงียบหายไปจากโซเชียลมีเดีย
ข่าวลือนี้ก็ยิ่งสร้างความสั่นสะเทือนให้กับสังคมและนักลงทุนเป็นอย่างมาก และมันก็ยิ่งดูมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ล่าสุดในวันนี้
ซึ่งก็คือพาเราวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของการพูดคุยในวันนี้พอดีเลย การที่ศาลแขวงพระนครใต้ออกหมายจับในคดีฉ้อโกงหุ้นกู้มูลค่า สามสิบ ล้านบาท ที่ถูกฟ้องโดยนายระวีวัฒน์มาชมาดล
ครับ
หลังจากที่คุณแอนไม่มาปรากฏตัวที่ศาลเพื่อฟังคำพิพากษา
การไม่ไปศาลตามนัดเพื่อฟังคำพิพากษาเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากในทางกฎหมายนะครับ และมันก็ยิ่งทำให้ข่าวลือเรื่องการหลบหนีที่ออกมาก่อนหน้านี้ ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีในสายตาของสาธารณชน
แล้วศาลก็นัดอีกทีเมื่อไหร่นะคะ
ศาลนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
พอไล่เลียงเรื่องราวทั้งหมดแล้ว มันเป็นเส้นทางชีวิตที่พลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะคะ จากเด็กชายที่เคยถูกบูลลี่ สู้จนกลายเป็นสตรีข้ามเพศพันล้าน ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก
ครับ
เป็นเจ้าของจักรวาล แล้ววันนี้ก็กลายเป็นบุคคลที่ถูกศาลออกหมายจับ
เรื่องราวของคุณแอนและ JKN เป็นบทเรียนราคาแพงมากครับ ทั้งในเรื่องของการเติบโตทางธุรกิจที่พึ่งพาการก่อหนี้มากเกินไปจนควบคุมไม่อยู่
อืม
และมันยังตอกย้ำถึงความสำคัญอย่างยิ่งยวดของธรรมาภิบาล และความโปร่งใสในการบริหารจัดการองค์กรด้วย
ค่ะ ซึ่งนอกเหนือไปจากเรื่องราวทางธุรกิจและการเงินแล้ว สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ มันยังทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ใช่ครับ คำถามที่ว่าเมื่อตัวตนของบุคคล และอาณาจักรทางธุรกิจ มันถูกหลอมรวมจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน จนแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้แล้ว
อืม
พอถึงวันที่อาณาจักรนั้นล่มสลายลง ตัวตนและภาพลักษณ์ที่เคยถูกสร้างขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ มันจะสามารถถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งหรือไม่
หรือมันจะต้องพังทลายลงไปพร้อมๆกัน